นี่เหรอนี่เพิ่งทุ่มกว่าเองนะ
ใช่
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะ
100 บาท
อ๋อ
พี่เอาเป็นยำปูม้าครับ
ยำปูม้าเหรอ
ราคาเท่าไหร่ครับผม
ยำปูม้า3ตัว100 บาท
โอเคครับพี่จัดมาเลยหนึ่งจานครับ
ใส่ถุงแล้วก็
มีขายที่ตลาดอื่นด้วยไหมพี่
ขายที่ถนนคนเดินแล้วก็
น้องคนเดินนี่ที่ไหนอะ
ตลาดถนนคนเดินค่ะตรงสนามกีฬา
อ๋อใช่อ๋อแล้วก็ที่นี่
ใช่ค่ะแล้วก็หลังมอ
หลังมอหลังมอเป็นตลาดอะไรครับ
หลังมอเป็นมันเป็นศาลาหมู่บ้านนะคะ
อ๋อเหรอ
ใช่
อ๋อ พี่ขายยำมานานหรือยังพี่
8 ปีแล้วค่ะ
ว้าว <laughs>
ใช่ไม่ได้
ขายดีไหมครับตรงนี้ ขายดีเลยใช่ไหม
ขายดีค่ะเพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะมาทานเบียร์
อ๋อ
มาดื่มเบียร์ก็จะ เป็นกับแกล้ม
เป็นกับแก้ม
ใช่
น้ำยำก็เป็นสูตรของพี่เองเลยไหมครับ
ใช่
อ๋อ
เหลือแค่นี้แหละ
อันนี้ใช่ไหมโอ้เหลือแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่เพิ่งทุ่มกว่าเองนะ
ใช่
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ นี่คือยำปูม้า
อันนี้ราคาเท่าไหร่นะฮะ
100 บาท
อ๋อ